วันนี้นะคะเรามาทำคลิป2-2นะคะ เรากับบอสอยู่ทีมเดียวกันนะคะบอสแล้วก็ไทม์กับ FC Time นะคะ อยู่คนละฝั่งคนละทีมนะคะทุกคน โอ้โหไทม์ก็ตึงเกินนะทุกคนเมื่อกี้ปาดเราตายแต่เราก็ไม่พวกเราบอสก็ไม่หวั่นนะทุกคนบอกเลยบอสไม่ไปหวั่นนะคะบอสบอกเลยคนอย่างบอสนี่ตึงอยู่แล้วนะที่จริงบอส ไม่เก่งเท่าไทม์นะแต่บอสก็สามารถเอาชนะโอ้โหหวานเจี๊ยบ FC Time คุณก็จะเกินไปไหมเนี่ย โอเคทุกคนมาดูเสียงบอสกันในนี้ โอ้โห FC Time หวานเจี๊ยบเลย
ตายวะ
ทุกคนไปดูกันว่าบอสจะกำจัด FC Time ได้ไหม เฮ้ย เอาเลย เอาเลย บอส เอาบอส คุณไทม์ไปไหนอ่ะคุณไทม์ไปไหน โอ้โหไทม์ดักหลัง
เออไม่เป็นไรพี่พิมพ์พี่พิมพ์เอาใหม่
ทุกคน เอาใหม่นะทุกคนเราต้องชนะสองคนนั้นให้ได้ เป้าหมายของคลิปนี้นะคะ
พี่พิมพ์ถ่ายอยู่ใช่ไหม
มาดูกันทุกคนว่าพวกเราจะชนะ
พี่พิมพ์ถ่ายอยู่เหรอ
ไหมนะคะ ไปดูกัน ตอนนี้บอสนะคะก็สงสัยนะคะว่าเราถ่ายคลิปอยู่เหรอ บอกเลยถ้าเราถ่ายคลิปแบบบอสจะเก่งๆไว้ทุกคนเป็นรอฟังเสียง มาเล่นกัน
เมื่อกี้พี่ทามโอ้โห
ที่ทำอะไร
โอ้พี่ทามก็พี่ทามแบบว่า
ไทม์แสบอะ
ไม่ผมมอง
ไทม์ดักหลังได้ไงก่อนอะไทม์นิสัยไม่ดีอะ
ทามหลอยเหรอหลอยเหรอ
คุณไทม์นะคะทุกคน นิสัยไม่ดีไทม์นิสัยไม่ดีอ้าว FC ไทม์มาดิ โอ้ FC ไทม์ก็คือไม่หวั่นไม่หวั่น FC ไทม์ก็ตึงเหมือนไทม์แหละ บอสก็ตึงกว่าบอสตึงกว่าค่ะบอสตึงกว่า ใช่ไหมบอส
ลองลองลอง
ใช่ไหมล่ะทุกคนตอนนี้นะคะบอสก็ยังไม่รู้ว่าเราอัดคลิปนะคะตอนแรกเพราะว่าตอนแรกเราอัดไป2คลิปแล้วแต่มันไม่สามารถลงได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันแบบเกิดข้อผิดพลาดก็คือพื้นที่เราไม่ดีนะคะเราไปดูบอสเล่นกันต่อเลยนะเดี๋ยวเราจะทำ บอสเอาชนะให้ได้เลยนะ ถึงบอสจะไม่ออกช่องพี่แต่บอสก็ตึงอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ลองลองลอง
เอาเลย
เอาดิ
ถ้าสมมติว่าบอสออกช่องพี่บอสอยากให้แบบพี่แปะพิกัดช่องบอสให้เขาดูไหม อันนี้ถามเฉยๆนะ บอสอยากให้พี่ตัดแบบโปรไฟล์บอสเหมือนที่บอสเคยตัดโปรไฟล์พี่ปะ โอ้โหทุกคน ทุกคนก็คือเราเผลอตัวไว้ทุกคนแล้วก็เผลอตัวบอกว่า โอ้โห ทุกคนต่อหน้าบอสอะทุกคนขอโทษด้วยจริง ๆ ไม่เนียนเลย เพราะว่าเราจะแอบ บอกบอสว่าเราจะบอกบอสว่า พี่ไม่ได้ทำคลิปพี่ไม่ได้ลงคลิปอะไรพวกนี้แต่เราทำ เพราะว่าบอสอยากลงช่องเรานะคะ อยากทำช่องเรา ไม่ใช่หรอกน้องดูช่องเราประจำ แล้วทีนี้น้องก็อยากแบบ พูดง่ายๆคืออยากออกช่องอ่ะทุกคน ไปดู react กัน บอสถ้าสมมติว่าบอสแบบได้ออกช่องพี่จริง ๆ อ่ะบอสจะให้พี่แปะพิกัดให้ไหม
ไม่
ก็คือ
ขอก่อนขอก่อน
โอ้ย บอสถ้าสมมติบอสได้ออกช่องพี่บอสจะแบบ ให้พี่แปะพิกัดหน้าช่องโปรไฟล์บอสให้ไหม อันนี้คือคำถามที่เราถามนานมากแต่บอสก็ไม่ตอบ บอสได้ยินปะเนี่ย